กราบสวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่เคารพมื้อนี้ทองมีสามดาวสิพาท่านผู้ชมมาหาคุณพ่อเซียงค่ะท่านผู้ชม คุณพ่อเซียงหมอลำเก่าเนาะค่ะเนาะ ฝันเห็นกบตัวสีทอง ตัวบักใหญ่หนึ่งค่ะท่านผู้ชม แนมเบิ่งในท้อง บักหลอดเต็มท้องกบค่ะท่านผู้ชม แล้วก็ฝันเห็นทักษิณนายกเก่า จะตีเป็นเลขดีเลขเด็ดตัวใดเนาะค่ะเนาะก็ไปฟังกับคุณพ่อเซียงพร้อมๆกันค่ะก็อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งให้ทองมีสามดาวนำไปเด้อค่ะ ไปรับชมรับฟังกับคุณพ่อเซียงพร้อมๆกันเลยค่ะ
ครับสวัสดีครับคุณพ่อเสี่ยงสวัสดี
อ่าเจริญเจริญ
สวัสดีค่ะคุณ
ครับครับผมส
เจริญเจริญ
พ่อเซียงสวัสดีค่ะ
าธุสาธุเนาะครับเนาะ บอกเรื่องเล่าสู่ เอฟ ซี ฟังหน่อยครับคุณพ่อ เป็นยังไงก็ครับ
เรื่องเรื่องไอ้ฝันเรื่องหวยนี่บ่เรื่องหวยเรื่องหยังนี่เนาะ
ครับผม ครับผมคุณพ่อ
หวยวิกนี่วิกนี่คือมัก คือมักอยู่ฝันแนวนี่มันเคยคือมักเด็กเก้าสามศูนย์นี่ตัวหนึ่งแล้วก็เก้าห้าศูนย์นี่คือวันที่เป็นไปจังสี่
ครับ
ฝันแนวนี่มันเคยออกจังสี่นะ
ครับผม
เออฝันแนวนี่เคยออกจังสี่
ครับ
ก็ฝันเห็นพ่อใหญ่ทักษิณ หัวหน้ายกเก่าน่ะพ่อใหญ่ทักษิณก็ว่าคือจังเพิ่นมาจักมาหยังเอานั่นเอานี่มาให้น่ะคือจังผูกแขนเป็นเจียวเป็นหยังกัน
ทักษิณ อ๋อ
จักแม่นอายุเพิ่นส่ำใดแต่ว่าคันจำบ่ผิดว่าวางเจ็ดสี่เจ็ดห้านี่อายุพ่อใหญ่ทักษิณแต่ว่าบ่อายุเพิ่นได้
ครับผม บอกน้ำอายุเพิ่น
ครับแต่ว่าฝันเพิ่นเห็นเพิ่นยามใดเคยออกเก้าหกเด้
คันถ้าฝันเห็นคุณพ่อทักษิณอดีตนายกนี่
แม่นเก้าหกหกเก้าประจำ
เก้าหก ออกตลอด
แม่นเคยออกอยู่ประจำคันฝันเห็นตัวนี้นะ
โอ้ ครับผม
เก้าหกหกเก้านี่เคยออกอยู่ประจำ
ครับ
ที่เป็นลางเป็นบนนี่ก็บ่บ่บ่สามารถว่าสิ ไอ้นั่นได้นะด่างหรือบนแต่
หกเก้าหรือเก้าหกก็ครับคุณพ่อ
เอาเก้าหกซะ
หกเก้าหกเนาะ
เออกับมันฝันเกี่ยวแกครับฝันเห็นกบกบเป็นกบสีทองมา ไป รถไปขวดมาไปขุดมาอะไรกบอย่างนี้มีแต่บักหลอดเดี๋ยวแต่ที่คิดเอาบักหลอดในท้องกบมัน
เอ้าผู้สร้างว่าเดี๋ยวคุณพ่อแปลกเนาะ
จังดีบักหลอด กบนี่คือว่ามันเก่าคักกันแหละ
โอ้กบกับเก้า
อืม ครับแต่ว่ามีบักหลอดอยู่ท้องมันน่ะคนว่าบักหลอด บักหลอดอยู่ท้องกบ
บักหลอดหลายหน่วยบ่ครับ
ครับ
บักหลอดเขาสิแปลเป็นเลขตัวใดเหรอครับคุณพ่อ
จังว่าผมว่าเป็นเป็นศูนย์บ่นี่เป็นจังไดนี่เป็นจังไดนี่เป็นจังไดนี่
คุณพ่อหลอดเอาก็ให้ เอฟ ซี เพิ่นมีความสามารถแปลซอยเนาะคุณพ่อเนาะ
ครับครับครับเอาเอาเดี๋ยวเดี๋ยวปีหน้าเบิ่งเด้อตัวนี้
อืม ครับผมแล้วแต่สิพิจารณาเบิ่งเนาะ
เอ่อตัวนี้ล่ะ กบตัวนี้มีหมักหลอดเต็มท้องกบใหญ่
ครับผม
กบสีทองพูดว่า
ครับ ห้วยคุณพ่อ ฝันเห็นทักษิณนี่สิบ่เป็นนายกคนที่สามสิบบ่ล่ะหึ
ก็บ่แน่แต่ผมเนี่ยมัก พ่อใหญ่นี่มักเก้าสามศูนย์มักเก้าห้าศูนย์
เก้าสามศูนย์
มักจนไปซื้อน่ะ
ครับผม
เออห้าศูนย์ไปซื้อมันเช้าเก้าห้าศูนย์
เก้าสามศูนย์เก้าห้าศูนย์เนาะครับเนาะ
แม่น
แล้วครับเก้าหกเนาะครับ
เก้าหก
โอ
อืม้
ครับ
นี่ล่ะ
เพราะว่าฝันเห็นกบเนาะ
แม่น นี่ล่ะตัวห้าศูนย์นี่ก็อย่าลืมเด้อห้าศูนย์เด็กสองตัวนี่ก็ได้
ครับ ครับครับผมแม่นแม่น
นี่คันมักสามก็เอาเก้าใส่เออ
แล้วก็อันงูเกี่ยวรถทะเบียนรถนี่เจ็ดสี่ยังตัวเก่าเนาะครับ
เจ็ดสี่ยังตัวเก่าอยู่เออ
ครับผมกับเลขชุดเก่าเนาะครับเนาะ
เออก็ชุดเก่าอยู่ตัวสี่หนึ่งสี่ศูนย์น่ะก็ยังคือเก่าอยู่
อืมเพิ่มเติมขึ้นมาเป็นโค้งสุดท้ายเป็นเลขสามตัว
เออ ครับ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 
ครับผม โอ้ยขอบคุณคุณพ่อเสียงหลายๆมีซ้ำนี่เนาะครับเนาะ
ตอนนี้ละ ครับซ้ำนี่ละเออเดี๋ยวเดี๋ยวที่ปีหน้าเด้อผู้อันนั้น
ครับผมเดี๋ยวเดี๋ยวครับคุณพ่ออันเอากรล่ำมวนๆไปฝาก
ผู้ฟัง ครับ
เอฟ ซี อีกนะครับคุณพ่อ
ครับครับครับ
อ่ะกรไหนที่พ่อถนัดจัดเลยครับ
อ่ะเอาเลยเนาะ
เอากรหยังล่ะครับคุณพ่อหรือเสียเริ่มได้บ่
เอาเอาเริ่มเลยเนี่ยเออต่อไปเลยเออ
อ้าวครับผมเอาเริ่มเลยครับพระเอกหมอลำเก่าครับท่านผู้ชม
พ่อแต่เปิดผ้ากังแก้งสว่างที่ในตา ลูกสาวนาเนี่ยคือผมลูกคนจนคือสายสิบ่เดียวเด้น้องสิบ่มองเลือตนอาย โอ้ยเด้นายขันหวังสั่งมาเดินทางกับปีขันหวังสั่งมาเดินทางกับปีขันหวังดีต่อไอเอาใจเจ้ายืนมาน้องนั่นกาขันบาเร็วไว้เอาหัวใจจอมขวัญมาใจกันวันนี้มีกับเพิงคือถึงกับหลังคือจังขังยึดมั่นกันไว้ใจเสาคอยหักเจ้าคือเต้ากับรองคือจังกองกับหนังสีดังวังกับน้ำซ้ำกับสวยคือคนสวยกับปีขันหวีคู่ซ้อนคือของคู่แห รักแท้ไม่พันแปรเปลี่ยนไปนี่ถ้าน้องแน่ใจระยะไรวางวิง ไม่ต้องถามถึงราคาหมูไปไก่มาละเป็นว่าโอเค วันอาทิตย์คู่กับวันซันเดย์และเหมือนกับรถเมล์คู่ไปขึ้นดงเอวกับส่งคือกันสันบากันนางมาคู่ไอ้คือฝ่ายคู่ไหมดงคู่ไหมคือไก่กับค้อนคือจังม่อนใบเขียวที่เกี่ยวกันกับม่อนตกลงถอนแม่งำง่วนเนี่ยเกียกไงขันเอาน้องบอกไอ้สำบายแท้แม่หนูขันเจ้าหูขันอยู่คือกันขันเจ้าหูละคิดอยู่คือกันเดาใจเธอใจสันมาใส่กันตรงมันแน่ใส่กันตรงมัน แน่
โอ้แน่นอนแน่นอนครับคุณพ่อเสียงยังใสคือเก่านะครับเนาะ
เดี๋ยว อืมคือก็คือก็
ครับผมสุดยอดครับพระเอกหมอลำเก่าของเฮาครับท่านผู้ชมเนาะบอกเลขกระแม่นนะครับท่านผู้ชมงวดวันที่สิบหก พฤษภาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกนี่ครับพอเสี่ยงปล่อยเลขสามตัวครับ แล้วก็ชุดเก่าเป็นสองตัวเนาะครับเนาะงูมาเกี่ยวทะเบียนรถ เด็ดเด็ดครับท่านผู้ชมเนาะขอให้มีโชคใหญ่ถือลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งครับ คุณพ่อเสี่ยงของเฮาครับกราบขอบพระคุณครับพ่อเสียงสวัสดีคร
ขอบคุณค่ะ
ครับ
คุณพ่อเสียงขัอบคุณค่ะ
บ เดี๋ยวเบาแอมมาตรงนี้
นี่นะคะท่านผู้ชม เลขของคุณพ่อเสี่ยงค่ะท่านผู้ชม เลขของคุณพ่อเสี่ยง ฝันเห็นกบ กบสีทอง แนมเบิ่งในท้องผัดมีปักหลอดเต็มท้องเลยค่ะท่านผู้ชม คุณพ่อเสี่ยงก็มักเลขเก้าห้าศูนย์เก้าสามศูนย์ค่ะท่านผู้ชมเก้าห้าศูนย์เก้าสามศูนย์กับฝันเห็นทักษิณยามใดเลขมักจะมาเก้าหกค่ะท่านผู้ชมเก้าหกเก้าหก โค้งสุดท้ายเนาะค่ะได้เก้าห้าศูนย์คุณพ่อเซียงก็มักเก้าห้าศูนย์ค่ะท่านผู้ชม แล้วก็เลข รอบแรกที่ทองมีสามดาวมาติดตามคุณพ่อเซียงก็ได้เลขสี่หนึ่งสี่ศูนย์แล้วก็ทะเบียนรถงูเกี่ยวเจ็ดสี่เจ็ดสี่อันนี้โค้งสุดท้ายได้เก้าห้าศูนย์เก้าสามศูนย์เก้าหกค่ะท่านผู้ชม ขอให้มีโชคมีลาภกับคุณพ่อเซียงเนาะคะเนาะประจำงวดวันที่สิบหกพฤษภาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกค่ะ สำหรับคลิปนี้ทองมีสามดาวกับศิลาท่านผู้ชมไปก่อน เจอกันคลิปหน้าค่ะก็ให้โชคๆมั่นๆเฮงๆรวยๆค่ะ สวัสดีค่ะก็อย่าเพิ่งพาไปใส่เนาะค่ะท่านผู้ชมทองมีสามดาวมีของดีมาฝากท่านผู้ชมค่ะ ไปรับชมเบิงของดีกับบ่าวแอมเลาะทงกันเลยค่ะ
แอมเราทรงนี่ได้เดินทางไปทำบุญอยู่วัดหลวงปู่รอดครับ วัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะจังหวัดสุรินทร์เจจิดังแดนอีสานครับ เดี๋ยวนี้ของดีติดใหม่ติดมือมาฝาก เอฟ ซี ครับท่านผู้ชม เป็นของเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ครับ ค้าขายไผขายของบดี ลูกค้าบ่ใคร่เข้าร้าน คนย่างผ่าน เอาตัวนี้ไปใส่ครับท่านผู้ชม เอาของเมตตาค้าขายไปใส่เรียกเงินเรียกทอง ซื้อเรียกซื้อลอตเตอรี่จึงสิได้ถือเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะ ไปรับชมรับฟังกับน้องเบิร์ดครับนางถาอยู่ข้างในครับว่า วิธีใส่ของดีเป็นแบบไหนเนาะครับเนาะ อู้ดีคักครับท่านผู้ชม ไปชมกันครับ สวัสดีครับน้องเบิร์ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เนาะอธิบายให้ฟังหน่อยว่านวดนี่ใช้ยังไงเนาะ
ไอ้เรื่องการเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์เรื่องการงานการขายเนี่ยกู้เลิกการท้ายกลับคืนมาได้ผัวเมียไปหาเมียน้อย ให้กลับคืนคืนมาได้
ผัวไปหาเมียน้อยก็กลับมาได้
ครับแยกคืนกลับมาได้
อืม
เรื่องการงานหาเรื่องอบตนายกเลือก การงานการขาย
ไปพูดกับผู้ใหญ่อย่างนี้เนาะ
ครับ
คนนิยมชมชอบค้าขายทุกอย่างแหล้วเนาะ
ครับ ครับผม
สาธุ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  อันนี้เป็นของหลวงปู่แท้ๆเลยเนาะ
หลวงปู่รอดครับ
หลวงปู่รอดเนาะ
ครับผม
เอาวิธีการใช้บอกวิธีการใช้หน่อย
แตะแล้วก็บี้
เอาเอาเอาใช้เลยใช้เลยใช้เลย
อ่า
เปิดออกมาก่อนปั๊บ
แตะแล้วก็บี้
บี้อย่างนี้เออ
อธิษฐานหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามรูปหัวสามครั้ง
โอ
ค้รับผม
ถ้าปากสามครั้ง แล้ว
ลูบหัวลูบหัวสาม
ลูก ลูก
ลูบคิ้วสามครั้ง
ลูบหัวสามครั้งรวมทั้งหมดเป็นเก้าครั้ง
ครับผม ครับผม
สาธุสาธุสาธุโอ้ยน้องเบิร์ดเนาะ
ครับผม
เป็นลูกศิษย์หลวงปู่รอดเหมือนกันเนาะครับเนาะ
ครับผมมาจากพัทลุง
อยู่พัทลุงเลยเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุเป็นบุญกุศลครับผม
แม่ผมคนรวยพ่อมีกุหลาบนะ
พอนวดนี่แหละเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อธิษฐานอย่างเดียวเราต้องการสิ่งใดขายที่ขายทางซื้อรถซื้ออะไรก็อธิษฐานเอาได้สมปรารถนาแน่นอน
ค้าขายสิ่งของต่างๆเนาะ
เราแล้วเราจะขอ
แล้วแต่เราจะขออธิษฐานให้คนรักคนหลง
ครับผม ครับผม
เมตตา
มา ไม่ตามหมายยม
พูด พูดกับผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม
สาธุสาธุ
ครับ
ขอบคุณครับน้องเบิร์ตขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สาธุสาธุสาธุครับท่านผู้ชม หลวงปู่รอดวัดโคกกลมครับท่านผู้ชม เบาแอมเราทรงหูยินข่าวกับบัวล่อซ่าครับท่านผู้ชม เอาไปใส่เอาไปรวยเลยครับท่านผู้ชมเอาไปรวยนำกันครับ ใส่เราดีใส่เรารวยครับสำหรับท่านใดที่ค้าขายของบ่ค่อยดี ลูกค้ายางบ่เห็นร้านเฮาคล้ายๆว่ามีอีหยังบดบังหรือว่ามี อาถรรพ์มาบดมาบังหน้าร้าน เฮ็ดให้คนมองบ่เห็นร้านค้าเฮาเดินผ่าน เอานวดของหลวงปู่หลอดวัดโคกกลมไปใส่ครับ ดวงจะเปิดทันที่รับทรัพย์ทันที่ให้เงินในท้องไหลเข้ามาในบ้านในร้านค้าร้านขายของเฮาครับ ขายดีปานที่น้ำที่ทาร่ำรวยเงินทองกันหลายครับท่านผู้ชมเนาะบ่าวแอมเราทรงหูยินชื่อเสียงหลวงปู่หลอด มานานแล้วมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาสักการะกราบหลวงปู่เนาะครับเนาะก็บูชานวดไปฝาก เอฟ ซี เอาไปรวยนำกันครับ สำหรับท่านใดที่แบบว่าเลิกกันกับสามีอยากให้สามี กลับมาหักมาหลง ก็เอาหนวดของปู่หลอดไปทาครับ ไปทาปากเนาะครับเนาะอยากให้คนหักคนหลงเว้า เว้าหยังก็ให้ผู้สาว ผู้บ่าวมักนี่เอาไปใส่ได้คือกันครับท่านผู้ชมเอาไปใส่ได้เลยวิธีใส่ก็เปิดฝาออกมาครับท่านผู้ชมเปิดฝาหลวงปู่ออกมาเนาะครับเนาะ แล้วก็มือแตะๆครับท่านผู้ชมมือแตะๆแล้วก็บี้จังซี่ครับหมุนๆจังซี่ครับแล้วก็ทาปากสามเทื่อ ลูบปากสามเทื่อนะครับ ทาปากสามเทื่อทาคิ้วสามเทื่อแล้วก็ เสยผมขึ้นรูปหัวนะครับลูบหัวสามครั้งเนาะครับท่านผู้ชม ข้างในนี่เป็นมวลสารด้วยครับด้วยท่านผู้ชม เป็นมวลสารเป็นน้ำมันมหาเสน่ห์ น้ำมันมหาเสน่ห์แล้วก็เป็นว่าน เป็นจุดๆดำๆนี่เป็นว่านมหาเสน่ห์น้ำมันมหาเสน่ห์หลวง ปู่ปลุกเสกเรียบร้อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แอดคาราบาวจนได้แต่งเพลงให้หลวงปู่หลอดล่ะครับท่านผู้ชม จักดังบ่ดังเนาะครับเนาะแอดคาราบาวพีแอดคาราบาวนี่แต่งเพลงให้ น้อยนะครับที่แอดคาราบาวจะแต่งเพลงให้ เกจิอาจารย์นี่ ส่วนมากก็มีบ่หลายเนาะครับเนาะมีหลวงปู่คูณ มีหลวงปู่คูณ แอดคาราบาวพีแอดนี่ก็เป็นคนแต่งให้แล้วก็มีวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะ วัดหลวงปู่รอดวัดโคกกลมนี่ก็แต่ง วัดหลวงปู่รวยเนาะครับเนาะวัดหลวงปู่รวย นี่ก็แต่งคือกันนี่ครับ ผมยินข่าวว่าไส้ดีแห้งครับมีแต่เงินไหลมาเทมาคนหักคนหลง เบาแอมเราทงกับบ่รอซ่าครับเอาไปฝาก เอฟ ซี ก็โทรมาตามเบอร์โทรนี่แหละครับผมเอาไปเป็นเจ้าของนะครับเนาะเอาไปใส่เอาไปฝากญาติพี่น้องก็ได้ครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมครับเอาไปให้ญาติพี่น้องใส่เอาไปท่าครับ ให้ดวงเงินบารมีเฮาแผ่กระจายให้เงินไหลมาเทมาเนาะครับเนาะท่านผู้ชม แล้วก็บ่าวแอมเราทงนี่ได้น้ำมนต์มานำครับ ได้น้ำมนต์ของหลวงปู่หลอดมาให้ เอฟ ซี นำครับท่านผู้ชม เอาไปอาบชำระร่างกายเสนียดจังไรที่บ่ดี ที่ราศีมันบดมันบังเสนียดจังไรในตัวของเฮาสิได้ออกเอาไปดื่มกินแล้วก็อาบเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้ดวงเฮาดีเงินไหลมาเทมาครับท่านผู้ชม มีจำนวนจำกัดเด้อครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดบ่าวแอมเราตรงนี้เอามาบ่หลายครับเอามาฝาก เอฟ ซี บ่หลายก็โทรมาได้โทรมาได้ครับมาหาบ่าวแอมเราตรงเอาไปเป็นเจ้าของเอาไปใส่เอาไปรวยนำกันครับสาธุสาธุ ให้ถือเลขเด้อครับเอาไปใส่ละให้ถือเลขลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง ร่ำรวยสามสิบล้านพุ่นล่ะครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผมเดี๋ยวบ่าวแอมเราตรงกับสิให้เบิ่งตัวเลขกับน้ำมุ่นต์ของหลวงปู่ครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่หลวงตาเพิ่งทำเลยพอเลย
เพิ่งเพิ่งทำเสร็จใหม่ๆบ่ครับนี่
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ
อันนี้พี่ผสมน้ำอาบนะพี่
ผสมน้ำอาบเนาะ
ครับ แบบ
เอาดื่มดื่มก็ได้เนาะ
ดื่มก็ได้ครับแต่ว่าให้ดีผสมน้ำอาบตอนเช้า
ผสมน้ำอาบตอนเช้า
ครับ
ครับครับครับ
เพราะว่าโดนพวกผีอำอะไรนี่จะหายหมดเลยพวกเนี้ย
อืมครับ
โดนของโดนอะไรก็ผสมน้ำอาบเลยแบบเราดวงไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็ผสมน้ำอาบเอา
ครับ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 ล้างเสนียดจังไรเนาะ
ครับ
สาธุสาธุโอ้ขอบคุณน้องเบิร์ตมากๆเลยนะครับ ครับผมสาธุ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 ครับผม
ครับ
สาธุสาธุครับ